สวัสดีจ้า ตอนนี้คือมาฮอดเฮียนแล้วเนาะจ้ะเนาะนี่คือเฮียนบ้านน้องชายเนาะจ้ะบ้านน้องชายเนาะเราข้างบ้านเพื่อนบ้านแป๋วเขาเจ้ามีร้านเนาะจ้ะมีร้านน่ะซื้ออ้อยมาจากกับซื้อมันแป๋วก็เลยมาขออนุญาตใช้พื้นที่ที่จอดรถจ้ะแล้วก็สิเอารถลงจ้ะสิได้จัดการแบบใดพ่อใหญ่สิมีหัวแบบใดจังถ้าฟังเด้อจ้ะเด้อเราก็งงอยู่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแต่ว่าอันนี้น่ะแป๋วสิได้อันเอื้อนอันอ้ายมาซอยเด้อจ้ะอ้ายสิได้มาซอย How you gonna do, honey?
Right, well, we should have done it the way we should have collected it. We're going to get our car.
Mm-hmm.
We're going to put the trailer
Uh-huh.
on our car.
Uh-huh.
Then we're going to back our car and the trailer up
Uh-huh. In there.
to that.
Uh-huh.
We're going to put the trailer ramps
Mm-hmm.
on your dad's car.
Okay.
We're going to drive your car on the trailer.
อืม
We're going to move your dad's car and we're going.
โอเคค่ะ
Now, people might say, why didn't you pick it up on the trailer?
เออ
Because we only went to have a look.
Uh-huh. Yeah. I
We were just looking.
yeah. Why the pink chair on the roof?
Because, you see, because you get something, I have to have something.
เบิ่งดูจ้ะเบิ่ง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 ย่านเมียได้ลื่นว่าซั่นจ้ะเมียได้รถเพิ่นเลยได้เก้าอี้ว่าซั่นว่า
So you got that,
อ่าฮะ
and I got that.
โอ้ยคักเนาะโอเคจ้าคือหมู่แป๋วมีรถเทรลเลอร์เนาะจ้ะเนาะพ่อใหญ่สิเอารถเทรลเลอร์มาจอดใส่นี่จ้าเราสิได้เอามานี่บัดนี้นี่มีบางคนก็อยากถามว่ามีรถเทรลเลอร์เปียงบ่เอารถเทรลเลอร์ไปใส่ว่าซั่นว่า
Pretty fair.
หมู่แป๋วไปเบิ่งซื่อๆจ้าบัดทีนี้ไอ้เบิ่งแล้วก็เลยก็ใส่รถมาได้ก็เลยใส่รถมาเลยก็บ่ได้เอารถเทรลเลอร์ไปใส่จ้าก็เลยแบบว่าก็ได้มาแบบนี้เลย
We lost our flag. Lost our little cone.
<laughs> เดี๋ยว ที่นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่สิเอาไปรถเทรลเลอร์มาแล้วก็เอิ้นอ้ายมาซอยนำโอเคจ้ะเดี๋ยว continue ให้ดูนะคะว่าจะเอาลงจังใดจ้ะ
Oh, I forgot to tell you.
ว่า
That's yours.
อือฮึ
That's mine.
ฮะ
That's yours, that's mine.
อ่า
I'm taking that off
อ่า
because that's mine.
อ่าฮะ
That's yours. Take it off yourself.
<laughs> เว้ย <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งได้จ้ะเด้อสวัสดีจ้าตากับยายมาเบิ่งเอารถลงจังใดว่าซั่นว่า <laughs> ยายก็อยากเบิ่งว่ายา ย
We've called for reinforcements.
<laughs> เอามานี่เอามาเฮ้ยสิเคียงบ่ Where my dad can park?
Well, as long as he parks in front of his car and doesn't park anywhere round the back, because this is where I'll be driving.
จอด นี่แล้วพ่อนี่แห้งๆนี่ละจ้า
I've got to drive in there, though.
ฮะ
I've got to come in there with my car.
โอ้พ่อใหญ่เพิ่นสิเอาอันรถมาใส่เทเลอร์มา
Front of your dad's car. Everything's coming off backwards, yeah.
ฮะ
There, front of the car.
เออจอดทางหน้านะพ่อ เพราะว่าเพิ่นสิเอาอันเทเลอร์ใส่รถคันนั้นมาเด้เพิ่นสิแล่นมานี่แหละสิเอารถเทเลอร์มาข้างหลัง รถสีฟ้า
Thinks he's cool with his little buzzer, doesn't he?
<laughs> โอ้ย <laughs> ละจอดละหรือเทื่อไปทางนั้นก็ได้
Wait, yeah.
เข้าไปทางนั้นก็ได้น่ะ
Back in there in the shade.
ย่าจอดทางไหนวะ
Your mum's crash on me.
โอเค
<laughs> ใส่เบรกแล้วพ่อ
มาค่าโดยสารมาน้องไง
ใส่เบรกไว้แน่
ได้เสียเงินนะมากไก่ปันนี่
เออ
ไม่ได้กินฟรีนะ
<laughs> ยายอยากมาเบิ่งจ้ะยายอยากมาเบิ่งว่ารถลงยังไง
ของเงินดีพอบ่
โอเคตอนนี้คือถ่ายเสี่ยงมาอยู่เอารถเทเลอร์ออกมาข้างนอกนำเพราะว่าเห็นหนูเฮ็ดว่านำเพิ่นบ่ได้ เพราะว่ามันนั่นขี้ตมมันนั่นจอดไว้โดนตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดเขาได้เยอะละผู้เดียวสิเอามาใส่คันนี้แล้วสิเอาคันนี้แล่นไปใส่ต่อคันนั้นเดี๋ยวจังจะเบิ่งโอเคถ้าเบิ่งทำกัน <laughs> ว้าว
Well, I knew it'd work, but you said you don't want a video in case it all goes wrong.
อ่าฮะ นี่ จ้ะ คือเอารถเทเลอร์มาจอดจ้านี่จอดเทียบสิได้แล่นลง
Goes off yet, like.
นี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ปลดเสียก่อน อันนั้นรถเทเลอร์คันสมมุติว่าคิดว่าสิซื้ออะก็สิได้อะคือสิเอาไปนำแต่ว่าคันสมมุติเอาคันนี้ไปก็สิบ่มีปัญหาเลยจ้ะแต่ว่าหมู่แป๋วไปเบิ่งซื่อๆเบิ่งแล้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็ซื้อเลยก็เลยได้เอามาเลย
Get ready to catch it.
โอ้ยแต่ก็ดูคำบัดนี้แล่นลงเฮ็ดไหนบัดนี้สิบ่ได้เอาเหล็กติบัดนี้เพราะว่ามันล้อมันกว้างกว่าอันนั้นเด้อันล้ออันรถอันนี้แหมมันกว้างกว่าอันนี้เฮาแหมอันนี้ when they come out they got to be metal come because they a bit wide more you think?
No, it's fine, Mom. What do you mean a bit wide, Mom?
You sure?
I don't know what you mean.
The wheel wide more the
มันบ่หยังมันได้เหยียบอยู่
No, because it's got the ground clearance is fine.
ได้ลงได้
All right, okay. Okay. <laughs> แล้วแต่
You know, we get it off, like. We've got to connect it, that's what matters.
อ่าฮะโอเค
มันบ่อันนี้คือเด้
หืม
มันแทนที่สิเฮ็ดเลียนได้
อ่า
เดี๋ยวต่อไปดัดแปลง
เนาะ
ให้ขยายออกได้
จ้า
Tell you what we should have got.
ขยายออก ขยายเข้าได้
ฮะ
Should have got your dad's pulley.
What pulley?
His winch.
We need your dad's winch. We can pull it from the front on the tow bar on the trailer.
อือฮึ
Pull it off.
อ๋อ
We need that.
โซแม่พ่อ
The only way we're going to get it off.
คันสิแล่นลงย่านมันอันนั้นเพราะว่ามันอันนี้ ไง
Same way you got it on, yeah.
มันอยู่ปั๊มนั่นแหมให้เสี่ยงเอาโซ่ได้ใช้งานบ่อยู่นี่
โซ่
โซ่สิมาเกาะใส่แล้วก็ดึงออกเสียแล้วนะเพราะว่ามันเกี่ยวกันนั่นเด้มันต้องแล่นแห้งเด้คันสมมุติบ่เอาโซ่มาลากออก
เฮ้ยมันไม่โซ่แล้วเนาะโซ่อยู่ไส
ลอกแม่พ่อ
เออแม่นอยู่ให้หรอ เรื่องไปเอามา
<laughs> อย่า
เอาลอกตัวน้อยมาเลย
สิว่ากันแค่
You fasten it to that.
เนี่ย
You give it loads of that.
นั่นละเอาลอกตัวน้อยมา
เอาละ ดึงเอาซ่าๆแม่นบ่ล่ะเออไอ้เสี่ยงไปเอาลอกเนี่ยเอาได้บ่ไปเอาได้บ่มอไซค์
ลอกตัวน้อยมาดึงมาน้อย
I'll drive round and get it, but my hands are tied.
เอาก็ว่าขับลงคือสิเอาลอกมาอยู่
Okay, you can stop that.
ปาดมาแม่มาขับมา
รถมันลงแห้งตัวอันตราย
Honey,
ฮะ
you can finish that till he gets back.
รถจะ ค่อยดึง จะค่อยเลื่อนมาเลื่อนมาแบกมา
โอเค
เอา
We just need, tell your dad we just need something to
ย่านตัว พี่ย่านฟ้าไทย
put it round there.
อืม Yeah, we got rope. Okay.
Oh, okay. You got all that rope there, yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Run! Run! How do they run?
<laughs> Continue in a minute.
Starts going, it might go.
Okay.
เดี๋ยวเสียงมัด ใหม่
You gonna go in.
มัดเชือกใหม่ก่อน
Well, it's downhill.
Yeah. <laughs>
So at some stage, it's going to start sliding.
อ่าฮะ โอ เค
And you're going to jump in.
No.
It's your car, you should get in.
No ไปเลย โอเคพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นขึ้นเพิ่นสิขึ้นเพิ่นสิแตะเบรกนำง่ายย่านมันมา แห้ง
I'm sure you can sort the ramp out. Which one's the brake on?
โอ้ยคือดอก
Which one's the brake?
This.
Are you sure?
Yeah. <laughs>
Hurry up. Quick, go.
โอ้ย
You poor dad, how could you doing that?
ได้ป่พ่อ
You said, what, you got a big rear view mirror.
<laughs> มันเป็นไงพ่อ
สูงใส่
โอเค What about the wood underneath there?
Gonna slide off it. Ask your dad, does you want me to do it?
พ่อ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 ขึ้นไปเหยียบแตะเบรกให้มาได้พูดคือจะดับคือเบรกเอาวะ
Huh?
ฮะให้พ่อใหญ่ดึงบ่ฮะ
ใช้ขวดลงนึงเหลือ
ค้อนแว่ได้ห้ำอ่ะ
ไอ้เอาขวดที่ปูจะรถไม่ปูนู่นน่ะ
ค้อนที่ปูมาดูลูก
วางอยู่รถน่ะนะ ขวดที่ปูวางอยู่รถน่ะนะมาเลย เดี๋ยว
I've got an appointment.
เอาไปก่อน
<laughs> มาลูกมา
มา เดี๋ยวเข้าไปทางนี้เอานี่ลงแล้วก็ไปน้ำกัน
Hey! Hey, yeah! Get up now.
<laughs>
เอาไปพร้อมกันเว้ย
I'm sure your dad knows what he's doing.
Yeah, my dad know.
Not the first time I
กินโซ่กันเลยได้ไหม
Still reckon it would have been better in the back of the car though.
ลงก่อน ลงก่อน เอาอันนี้ ที่ตรงนั้น มันจะดูไล่เลย
Are you comfortable there?
On the ball, yeah. At least it's shady.
<laughs>
There's them two are shady as well. I don't like your dad doing anything.
อ่า มันเป็นไง บ่ได้อัน นะ โอ้ โอ้
You got the wood gone.
โอเค เดี๋ยวเอา
Hang on, we need to move the wood if we can.
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
Hang on, hang on, hang on.
ไปทำดูดาว
Okay, stop. Can you move it? Stop, hon.
โอเคก็
All this wood's got to be moved or we're not going to get out.
เดี๋ยว เอาไม้เอากันเอาไม้เอากัน อันนี้
Hang on, I need to get off, I think.
Yeah, you get out. Okay.
Are you saying I'm fat?
Yeah. <laughs>
Go! Now you've got to put the holes in.
อ่ะ โอเค โอเค เศร้าแป๊บนึงมาดิเดี๋ยวเอาตังก่อนเอาตังใส่ก่อนไอ้เสียง
ฮะ
เอาตังใส่ก่อนแป๊บนึง
อ่า
This is wall, to be honest with you.
อัน
That it?
เดี๋ยวถ้าน้ำมันถือกหรอ
Is that all right?
ถ้าน้ำมันถือกหรอเดี๋ยวเด้อ ไอ้เช็ควงการทางนี้ซื้ออยู่ ว่ามั่นใจในตัวเอง
Come on. The brakes work anyway.
ฮะ
The brakes work.
ซื้อปะ
Come on.
เออซื้ออยู่ No, I just check.
Tires are good.
I just double check.
Your tyres are really fat. It'll be fine.
โอเค โอเค
เดี๋ยว
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง
บ่ล็อกได้นี่
เดี๋ยว
ตัวนั้นต้องให้มันล็อกคือกันแหม
อันไหนก็พ่อ
ตัวนี้ต้องให้มันเอาไม้นั่นดอกเอาตั้งลงใส่เลย
เอาตังค์มาใส่เลยบ่
มันมาปรับตัวตั้งมันสิรับรองรับนั่นเด้
เอา เดี๋ยว
นั่นน่ะเอาไปอีก ปิดบ่
นี่แหละมันก็ตามโพดเด้นี่ทางนี้มันตะข่อยเด้
It's not going to go down anyway.
บ่แม่นบ่แม่นมันต่ำ
Are you videoing?
มันสิ มันสิคำ พอดีไหมเปียว
Video.
มันบ่นี่แหละมันบ่ไปแหม
เจ้าใส่เหล็กเจ้าใส่เหล็กเจ้าใส่เหล็กก็ใส่ซ่องนั่น
มันบ่ไปให้แหม
ไป นั่นน่ะ
เออนั่นแล้ว
นั่นละ
นั่นมันตก
ให้มันซื้อเหล็กให้มันซื้อเหล็กตัวเนาะ
ฮะ
ให้ดึงให้มัน
มันบ่อยู่แหมเออ
อยู่ดึงให้มันซื้อเหล็กแม่เปียว
เออ นั่นมันบ่อยู่แหมพ่อ
ซื้อเหล็กตัวใหญ่เมีย ข้างขาตัวนี้ดึงเอาไปอีก
เออ โอเค
เออนั่นละ
เออ
You need to record when your dad's giving you the instructions, huh?
ข้าง ท่อนกลางตัวนี้ก็แล้ว
And other people learn.
ได้แล้ว
เออนั่นน่ะ
Hang on, hang on, my foot's on the brake and I've got hold of the camera. Go.
ก็มันหนุนเลยมันก็ได้แล้ว
โอ้ โอเค Nearly there. ทุลักทุเลแต่ก็คงจะโอเค Nearly there honey.
We're rolling, we're rolling. It's going on its own.
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
All you got to do now is push it.
Boom.
It's going on its own, tell them. Pull, pull, pull.
Oh.
Come on.
You gonna boom boom. Yeah.
Now it's a little bit like that, yeah?
คนมาอยู่มาคนมาอยู่มา โอเคแล้วมา คนอยู่ก็ได้ให้เราเบรกเท่าไหร่ให้เราอ่อนตัวให้เราเบรกเลย
Okay. Brake, yeah.
Brake.
Okay.
It's on the brake.
อยู่เลย เฮา
Off the brake.
Brake, yeah.
หนึ่งสองสาม
Go. Yay.
โอเคห้างกระซ่างมึงลดลงได้แล้ว
<laughs>
That was hard work, that.
Okay.
I can't remember.
Double brake there. You have this one have to go down too. Stop brake.
พอดีพอดีมากเลย
Yeah.
I don't know. This is where I said you need to drive it, but you wouldn't.
Touch the two of them. That's it.
Hey, and brakes on.
Yeah. And brake on.
Everything works.
Yeah. Okay. Okay then.
Job done! Well, halfway there.
<laughs> Yeah, halfway there. เดี๋ยวเอาลงวันนี้จ้าเดี๋ยวเอารถออกวันนี้
Yeah, have you still video?
Yeah.
Can I just say,
Yeah.
I must have psychologically, you can't see me. You just let me get me willies. Psychologically, I must have known that this car and this trailer were made for each other
อ่าฮะ
because it's a perfect fit.
อ่าฮะ
How good am I? You just got to get it off, right now.
อ่าฮะมาที่นี่ก็สิเอารถออกบาดนี้จ้ากะสิแล่นลงบาดนี้
Okay then.
โอเค then.
Well, you may as well continue videoing because it's coming off now.
อ่าฮะ Yeah.
I don't know if that ramp's a bit steep now.
ช่วงรถมันกว้างเป็นตะติดบ่นี่
ยังว่าหนูว่านี่
มันเป็นติดนี่บ่คันเป็นติดถอยนี่ไปหาไม้ห้องตัวนี้ขึ้นอีก
อ่า
ห้องดากขึ้นไป
So what we're going to do is I'm going
บ่ตัวนี้แล้วก็ทั้งไม้ห้องน้ำๆก็สูงตัวนี้
แม่นจ้ะ That is a high as well when the
yeah, but I'm going to drive
ได้อยู่ได้อยู่ดอก
it on there,
อ่าฮะ
drive down the slope
อ่าฮะ
เออแม่นได้
อ่าอ่าฮะ
so that the ramp
นี่ต้องให้ดิน
Yeah.
is a bit
สูงก็
อ่าอ่า
higher on there.
ตัวนี้
yeah.
You get it?
แม่ไอพ่อว่าตาว่าเอามานี่จ้านี่เขาเจ้ามองเขาเจ้าแค่นี้
Okay,
เนาะ
so your brother
อ่าฮะ
is going to have to sit on it with his foot in the brake because I'm not tying it on.
อ่า อ่า Just put in brake now.
Yeah, your dad. Yeah, be fine.
It's brake now, it will be fine.
Yeah, that's fine.
อือฮึ
All right, we're good to go.
มันผูกใส่ข้างหลังแต่ไอเสียงเห็นปะ
Who's getting me chair off?
<laughs>
Get me own chair off, yeah.
อ่ะผู้ใดผู้ใด โอเคจ้า
Sorry, I'm a bit of a... I told a fib. It needs to go forward a bit and the ramps can't go up.
อ่าฮะ อ่าฮะ
So I'm going to have to drag the ramps round, yeah?
Yeah.
All right,
โอเค
I'm off.
อ่ะ บ่ต้องไปหาเขาก็ได้ดอก เขาบ่ได้สเมนเด้นั่น เอาขึ้นจังไดมันก็ต้องไปมัดใส่อันนั้นมันก็สิควดตัวลากเอาว่าเป็นหยังดอก
บ่แม่นลากเอาแล้วถอยมานี่แหม
ฮะ
ถอยมานี่ ถ้าเราจะแล่นไปที่เอารถมาพี่สิ
จักแล้ว ฟังก่อนว่าสิเอาแบบใด
ถอยมาได้ดอกถ้านั่นเสียบดินอยู่เนาะแล่นโค้งเลยโค้งมาหนูเอาลงทางนี้
ก็สิเอาลงทางนี้ล่ะคิดว่าเอาลอกออกไอ้เสี่ยง เอาลอกออก อันตะวังน้ำมันอันนั่นน้ำบักอันนั้นพายแอปเปิลน่ะอยู่ในกระปุกน่ะไอ้เสี่ยง เอามาพี่มาพี่เอามาพี่เอามาพี่ เพิ่นสิแล่นมานี่แหม เออโอ้เออ โอ้ยเพิ่นสิมาพี่พ่อ เพิ่นสิแล่นโค้งทางนี้เอาเพิ่นว่าคันสมมุติมัดขึ้นคันสมมุติถือก็สิยากให้เพิ่นแล่นโค้งทางเดียว แล่นสายดอก เพิ่นก็จะเพิ่นไปตีโค้งมา
เอาผมมาถามคนลูกเอาคนเขาว่าของเจ้าเลย เออเออเออโอเค จ้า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  จ้า จ้า
ว่า เดี๋ยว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 เอาอันนี้แล้วกัน โอ้ย มันหยับจังเม็ดมันน่ะนะฮันนี่ฮันนี่ stop it stop That's the car a bit move เลยเนี่ย
What?
That car a bit move
Well, I did say someone needs to sit on it with the brake.
ล็อกไว้อยู่เด้
What?
อ๋อ move อ่ะเนาะเนาะอ๋อโอเค
No.
sorry
Oh my God.
นึกว่ารถมันแล่นนึกว่ามันรถมันเคลื่อนมันไม่ได้
Oh,
เคลื่อน
you know what it's called, John? It's called suspension. It's moving up and down. You're videoing yourself. You're videoing yourself, yeah.
นะ ไอ้เจ้ามากินน้ำ เจ้านั่นจะเก็บ บอกขึ้นมาหอดนี่ก็สิบ่ได้ยกให้เพิ่นสิย่านมันคูดของเพิ่น
มันจะแรงส่วนไหนก็อยู่
บ่สิแล่นขวมแต่ว่าอันเล็กกันนั่นแหมมันสิขวดอันนี้ไปเจ้าแหม
ว้ายว่าจะเป็นยามมาลาไปเชื่อ
เจ้ ไม่ข้าเจ้าเอามานะมึงข้าเจ้า เอา โอ้ย ดูนะคะฝีมือการขับรถพะไยบ่เด็ด บ่ธรรมดาเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนเป็นได ตีโค้งมาก พ่อบอกให้หนูสอบเด้อพ่อ มอ stop พ่อไปพ่อ เอาอีกหน่อยป่ะ
ว่าจะให้คำพูดเรื่อง
โอ้ยใหญ่ข้ามปูน
ว่าจะให้คำสั่งเขาเจ้า
โอเค what you think but my dad said this gonna come here
อยากให้คำนี้บ่อยากให้คำสั่งเขาเจ้าเขาเจ้าบ่ได้เปิดบ่ได้หยังเนาะ
yeah okay okay จ้ะโอเคจ้ะ
Stop.
Sorry my mom order <laughs>
โอ้
Okay.
Where's that wood? Where's that thin wood?
Yeah.
No, the thin pieces.
Thin piece. This one.
The thin pieces of wood we had.
อันใด Have a look
Long.
ใส่ไอ้ย่างอยู่ใส่ ไม่อยู่ใส่เนี่ย
We had loads of long thin pieces of wood.
อันซื้อยาวๆเออ Go fat go get it นะ
Because we need to go underneath there.
อ่า โอเค
Well, yeah, tell them to bring that one.
ไอ้ย่างใหญ่ๆแหละมา
Yeah, Robert.
เพราะยามต่ำโซกเนาะ
And all them.
ไม่กระเสียง เองได้จ้ะ อันนี้ตีโค้งมาดูนะจ้ะโค้งไป แล้วก็มา ขึ้นมานี่
Obviously, I don't know where the tyres are going to be yet.
อ่า
So when the tyres come down, you got to put them where the tyre, in the middle of the tyre on, yeah?
อ่าฮะ
Once it comes down and it run down there then, yeah?
อ่าฮะ
But I don't know where it's going to be, yeah?
อ่าฮะ
Okay.
โอเค
มีเกียร์เดียวเลยติ